ดีแต่แม่ยืมไฟแม่
บาดนี้แม่ก็เลยอู้ยุอาญะไปเนาะบาดนี้แม่เลยว่า
สวัสดีค่ะ ช่องครูลี JO วัน ค่ะ ค่ะพี่น้องคะได้เบิ่งคลิปแล้ว เกิดอีหยังขึ้นน้อเบิ่งติล่ะ มีอะไรที่ทำให้เราได้มาคุยกันเนาะมื้อนี้มาฟังนะคะ ขอบคุณ FC แฟนคลับอีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ FC สาวน้อยรำเพลินโชว์นะคะเนาะเฮามาเบิ่งว่าชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร ลองใจอีหลาอุ๋งอิ๋งจนได้จ้างนะคะพี่น้องแต่จ้างงานก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกเก้า อ้าวเราไปชมคลิปนี้ค่ะพี่น้องค่ะ
ว่าเสียงมันดังแม่รับบ่ได้ แม่อายุหลายแล้วแม่ก็รับบ่ได้จังซี่นะแม่สดสดๆแม่นมาน้องไผแม่ก็มาเบิ่งสดสดๆมาเบิ่งโตสดดิมาเบิ่งโตมาเบิ่งโตปลอมเบิ่งโตเป็น
มาดีแต่แม่
บาดนี้เล่าเรา
เป็นจังได ผู้ที่ลองใจนะคะก็เป็นแม่ผู้หนึ่งนะคะที่ติดตามเป็น FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ที่ได้ติดตามน้องตั้งแต่ บ้านเชียงตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะลองใจ ลองใจว่าอีหลาน้อยจะเป็นคนอย่างไรนะคะ ตั้งแต่เริ่มเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่นดูคลิปของน้องทุกมื้อทุกมื้อพี่น้องคะสะออนสะออนดูคลิปน้องอุ๋งอิ๋งทุกวันนะคะบ่ว่าสิเฮ็ดอีหยังก็ตามเราก็สิตามเบิ่งคลิปของน้องน้องไปแสดงอยู่ไสแต่แกจะไม่ไปชมอยู่หน้าฮ้าน เพราะว่าเสียงลำโพงมันดังแฮงแกจะไปชมตัวเป็นๆนะคะ ไปชมตัวเป็นๆก็ได้เห็นน้องอยู่ตลาด ก็ลองใจแต่งโตอุยุอะยะไปลองใจว่าอีหลาน้องอุ๋งอิ๋งสิให้ถ่ายรูปบ่พี่น้องคิดเบิ่งลองคอมเมนต์มาใต้คลิปว่าอีหลาสิให้ ถ่ายรูปนำบ่พี่น้องคะอ้าวฟังคลิปนี้เบิ่งเด้อค่ะ
วินมอเตอร์ไซค์เขาขอถ่ายรูปก็ได้หมดแม่ลูก
จ้ะ
แม่เลยว่าโอ้ทีมงานนี่ดีหมดก็เลยเว้ากับพ่อยุทธพ่อยุ ทีมงานนี่ดีหมดไป
น้องมักหลายหลายเล่าเว้าตรงๆเว้าตรงแห้งแห้งนี่ล่ะเขาเรียกว่าคนรวยไม่ต้องโอ้อวด ไม่ต้องแต่งตัว แค่ไปเจออยู่ตลาด เป็นจังไดล่ะพี่น้อง เจอบ่คะน้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนน่ารักอยู่แล้ว ความน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งที่ไม่ถือเนื้อถูตัว แล้วก็ติดดินย่างตลาด พี่น้องคิดบ่ว่าดาราคนอื่นเขาสิย่างตลาดคือน้องอุ๋งอิ๋งบ่แต่นี่บ่ค่ะ ตลาดเช้าอีหลามักหลาย ตลาดนัดอีหลามักหลายแทนที่สิไปย่างห้าง แต่น้องอุ๋งอิ๋งบ่เคยไปย่าง อีหลาจะย่างตลาดนัด ไปย่างเอ่อห้างดังๆจังเช่นโรบินสันหรือว่าเซ็นทรัลก็ตามน้องบ่เคยไปย่างน้องสิย่างตามตลาดนัดกับตามตลาดซื้อกับข้าวกินแม่หน่อยกับพ่อเอกก็สิพาไปแบบนั้นนะคะอ่าน้องติดดินนะคะได้งานให้องค์กรก็คือลองใจเบิ่งว่าอีหล่าสิถือโตบ่แต่อีหล่าเป็นคนติดดินนะเออสุดยอดแม่เจ้าภาพผู้นี้คนรวยแต่บ่ได้โอ้อวดเจ้าของโอ้ยอุ๋งอิ๋งจะมันคักแฮงนะคะความฮักของแม่ฮักแม่จ้างแม่เจ้าภาพนี่สุดยอดเลยได้พี่น้องแม่อ๋อยชื่อเพิ่นชื่อว่าแม่อ๋อยนะคะแม่เจ้าภาพก็พูดเก่งพูดดีคุยดีแท้เด้ค่ะสุดยอดเลยนะคะกูกูมึงมึง <laughs> ฟังเบิ่งนะคะนี่ล่ะค่ะโอ้ยจริงใจจริงใจนะคะบ่มีเสแสร้งเอ้ยเออเฮอเฮอตามประสาโอ้ยม่วนหลายม่วนหลายพี่น้องนะคะนื่นเห็นบ่นี่ล่ะคือบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้องน่ะการที่ว่าเหมือนที่บอสโจบอกนะคะลูกทีมอ่าต้องมือไม้อ่อนน้อมนะคะยิ้มแย้มแจ่มใสกับผู้คนไปแสดงที่ไหนขอให้เขารักแล้วก็เมตตาพ่อบอสโจเป็นคนสอนลูกสอนลูกทีมทุกคนอย่าถือเนื้อถือตัวให้ยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับ เอฟ ซี แฟนคลับอีหลาน้อยของเฮาเฮ็ดค่ะอีหลาน้อยของเฮาเฮ็ดได้พี่น้องว่าอีหลาเก่งบ่ครูลีว่าอีหลาบ่ธรรมดาเก่งหลายเก่งหลายเด็กน้อยคนนี้เนาะค่ะเนาะเห็นบ่อันอีหลาน้อยนะคะบ่ย้านผู้ใดดอกอีหลาน้อยเท่าที่เห็นอีหลาน้อยที่ย้านแต่พ่อใหญ่พ่อใหญ่คำผานนะคะตอนปลอมตัวมาแก้บนนั่นล่ะเพิ่นย้านอยู่คนเดียวแม่อ๋อยนี่ก็คือจวดจาดฟาดบึ้มนะคะคิดฮอดเด้อแม่แม่อ๋อยนี่บ่ธรรมดาถ้าหากมีโอกาสก็สิไปเยี่ยมเด้อพี่น้องเด้อนี่คนจริงคนจังคนร่ำคนรวยไม่ต้องไปแสดงว่าเราเป็นคนรวยเฮาอยู่แบบใดเฮาก็เฮ็ดแบบนั้นนี่คือธรรมชาติของคนเฮานะคะบ่ต้องไปบอกว่าเจ้าของมีเงินมีสร้อยทองเส้นโตเฮาบ่ต้องไปอวดผู้ใดนะคะเพราะทุกสิ่งตายไปแล้วเอาไปบ่ได้เอาไว้แต่ความดีความงามแม่อ๋อยเลาก็เว้าเก่งเก่งสะออนหลายสะออนหลายครูลี่สะออนแฮงแฮงสะออนในความน่าฮักบ่ว่าจะไปคุยกับพ่อกานต์ชัยไปคุยกับพ่อยุทธไปคุยกับแม่ติ่งหรือว่าน้องป๋อมแปมนะคะก็ต้องขอบคุณ ซี ที อาร์ ของน้องป๋อมแปมนะคะที่ให้ครูลี่ได้เอามาเว้ามื้อนี้เอามาเล่าข่าวสู่พี่น้องฟังเนาะค่ะเนาะพี่น้องเห็นเป็นจั่งใดคอมเมนต์มาใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อน้องป๋อมแปมก็เป็นกำลังใจนะคะเจอตัวเป็นๆเศรษฐีอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีอีกคนหนึ่งเด้อนะคะนี่ล่ะชีวิตของคนเรียบง่ายปีหน้าพุ่นเด้อเพิ่นสั่งให้ป๋อมแปมขึ้นวงนะคะที่ฟังเบิ่งเนาะค่ะที่สำคัญลูกสาวน้องอุ๋งอิ๋งผู้ใดเห็นผู้ใดก็ฮักผู้ใดเห็นผู้ใดก็สะออน ความบ่ถือเนื้อถือโต ความเสมอต้นเสมอปลายของน้องอุ๋งอิ๋งของเฮาเป็นที่รักของ FC แฟนคลับทุกท่าน สุดยอดนะคะ สุดยอดแม่ FC คนนี้ก็คือแม่อ๋อยนะคะลองใจจนได้จ้างงาน ปีหน้าค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกเก้า จะไปแสดงนั่นล่ะค่ะอำเภอหนองหาน เตรียมงานเรียบร้อยพี่น้องไปทะเบิงเด้อนะคะ มีโอกาสก็ไปเบิงนี่ล่ะ นี่ล่ะคือคนจริงนะคะ เสียงจริงของเจ้าภาพเว้าตรงถูกใจหลายหลายคักเนาะพี่น้องเนาะยายแกก็พูดเนี่ยแล้วก็ถูกใจจริงๆกับพี่น้องสุคน สบายใจได้นะคะ สบายดีก็ขอให้ยายเราเฮงๆปังๆนะคะยามใดก็อุ้ยจะแม่นม่วนคักนะคะ เดือนกุมภานี่คือสิม่วนหนองหานบ่ได้ฮู้จักยายแต่ก็รู้จักยายคงจะม่วนหลายๆเราพูดตรงห้าดีนะคะ แบบว่าบ่มีเสแสร้งนี่ค่ะ คือคนจริงไม่อวดตัวไม่อวดรวย ปรากฏว่าชีวิตจริงยิ่งกว่าละครนะคะ แต่งตัวอุยุอะยะนะคะ นึกว่าอีหลาน้อยที่บ่ให้ทายปรากฏว่าเจอจริงต่อจริงนะคะ ชีวิตยิ่งกว่าละครของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ แฝงตัวมาหาอุ๋งอิ๋งจนได้จ้างงานหมอลำในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกเก้า ค่ะ
ดีจนจ้างแล้วลูกดี
เออ
ดีจนจ้าง
จนจ้าง
มาเห็นเกือบแล้วนะว่า มาถ่ายรูปเนี่ยนางกับยาลงมาหาติแม่
confirm ป้าเจะได้ฮอดเกือบ
เราก็แต่งตัวตามสภาพเรานะคะ แม่อ้อย สู่เอานะคะ ชีวิตของคนเรา โอ้บ้านเพิ่นบ่ธรรมดานี่ละเขาเรียกว่าผ้าขี้ริ้วห่อทองพี่น้องฮู้บ่คนเฮาบ่จำเป็นต้องโอ้อวด อยู่แบบพอดี อยู่แบบพอเพียง อยู่แบบมีความสุขนะคะ แล้วก็อยู่แบบสุขภาพจิตดี แค่นี้แหละค่ะพี่น้องคะความสุขก็อยู่ที่เฮานี่ล่ะ หาได้จัดได้นะคะ รักอีหลาก็ตามไปให้กำลังใจเด้อค่ะเด้อมื้อแลงนี่ก็อยู่อันภูเวียงค่ะบ่ไกลจากขอนแก่นปานใดดอกค่ะ ประมาณห้าสิบกิโลพี่น้องนะคะ ไปชมไปให้กำลังใจค่ะมื้อแลงนี่นะคะ พี่น้องค่ะ ชมฟรีบ่ได้เสียเงินเด้อไปให้กำลังใจอีหลาอยู่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นค่ะ นี่ก็เอาไว้เท่านี้เด้อพี่น้องค่ะ กดถูกใจในช่องครูลี JO วัน Official ด้วยนะคะ ขอบพระคุณ FC แฟนคลับ อีหลาหน่อยน้องอุกอิง FC แฟนคลับสาวหน่อยเพชรบานแพงทุกคน ขอให้ร่ำรวยเงินทองเฮงๆ ปังๆ อย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะ